เพื่อนๆป้าทุนดีนะคะร้อยละเก้าสิบอะปิดสวิตช์ไปแล้วค่ะ ไม่ขับรถไม่ทำอะไรเข้าวัดอ่านหนังสือธรรมะนะคะ แต่ป้าเนี่ยยังชอบอยู่กับการพัฒนาตนเองกับไอทีอยู่ค่ะ แล้วก็ขับรถไปเที่ยวไปกินไปชิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกาแฟ ป้าไม่ได้เสพกาแฟแบบหัวปักหัวปรำนะคะ แต่สิ่งที่ป้าอยากเห็นก็คือ เขาพัฒนาสถานที่นั้นน่ะให้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ ป้าก็ไปเที่ยวทั่วละค่ะ ที่ไหนมีร้านกาแฟดังมีการประชาสัมพันธ์แรงๆอ่ะป้าก็จะไป วันนี้ค่ะ ป้าไปชมร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Tree Shadow ค่ะ ที่เอ่อดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะ ขาไปเนี่ยป้าก็ขับรถไปทางบางคนที แวะไหว้หลวงปู่รุนวัดช้างเผือกนะคะ แล้วก็เปิด จี พี เอส ก็ขับย้อนไปทางดำเนินสะดวกค่ะ ไปไม่ยากนะ จี พี เอส ก็จะบอกเอ่อว่าไปอีกกี่กิโลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าเขาไม่หลอกเราอะแต่ จี พี เอส ก็หลอกเราบ่อยๆนะ ต้องผสมผสานค่ะ ระหว่างการพิจารณาเส้นทางอะกับ จี พี เอส อะเราจะไม่ไปเสียเที่ยว ป้าก็ไปถึงร้านกาแฟค่ะ ร้านนี้จัดตกแต่งได้สวยงามอ่ะ เขาคงมีบ่อน้ำใหญ่ๆนะ เอ่อแล้วก็ จัดสถานที่ให้เป็นสองสามจุดให้คนมานั่งรับประทานนะ มีบ่อบ่อที่ว่านั้นก็มีการให้บริการตกปลาน่ะ ป้าคิดว่าป้าไปเมื่อวานเนี้ย อากาศมันร้อนค่ะ ป้าก็เดินวนรอบๆว่าเขาจัดตกแต่งอย่างไร แล้วในที่สุดก็มานั่งในร้านกาแฟนะ จะเห็นว่ามีรูปสาวน้อยมาแอบอยู่ตรงตู้ขนมเค้กนะ ป้าก็เอ่อต้องใช้เทคนิคปิดหน้าหนูน้อยนั้นไว้ค่ะ เพื่อนป้าคนนี้ก็ยินดีนะ ไปไหนไปด้วย ช่วยกันจ่ายสตังค์ค่ะ มีความสุขอ่ะ เขาก็ กินค่อนข้างจะ เลือกอะนะ ในที่สุดเค้กชิ้นนั้นก็เป็นของป้าคนเดียวค่ะ เดี๋ยวป้าจะไปอีก มีอีกร้านกาแฟอีกเยอะแยะเลย ขากลับเราก็กลับทางโรงไฟฟ้าพิกุลทองราชบุรีค่ะ เมื่อวานนี้น้องที่ชงกาแฟบอกว่าเอ่อแนะนำเค้กแครอทนะ ซึ่งป้าก็มองว่าเขาอร่อยดีในระดับหนึ่งอ่ะ เออเดี๋ยวไปอีกนะ เมื่อวานนี้กว่าจะถึงร้านกาแฟก็เจอร้านข้าวขาหมู ไปร้านนึงค่ะ ไปทีไรปิดทุกที เมื่อวานนี้ป้าดีใจเขาเปิดร้าน แต่พอเข้าไปดูแล้วอร่อยจริงอ่ะ เขาทำวันหนึ่งเป็นสิบสิบขานะคะ บอกว่าที่เอาป้ายว่าปิดร้านมาเนี่ยของมันหมดในระหว่างวันค่ะ เอ่อ เพื่อนป้าปิดเครื่องลับแล้วเหมือนกัน ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรก็ไม่เป็นนะ ป้าก็ต้องให้คำแนะนำอ่ะ ทะเลาะกันไปบ้าง เถียงกันมั่งก็เป็นความสุขเหมือนกับอยู่ในวัยเด็กนะคะ เอ่อ อายุป่านนี้แล้วอ่ะ ต้องมีเพื่อน อย่าจับเจ้าอยู่กับบ้านนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราร่วงโรยค่ะ ลูกหลานเขาก็มีภารกิจของเขา ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ